เตอร์ไว้เยอะจัดอะพวกมันอะ
ไอ้ นอร่าเซิร์ฟเซิร์ฟอะไรนะ เซิร์ฟหนึ่ง อ่าเซิร์ฟหนึ่ง มาเลยครับตอนนี้ผมพร้อมมาเลย
โอ้พร้อมพร้อมเสมอฮะ
<laughs> พร้อมเสมอครับ แคนอะไรนี่ดูดู ดูชื่อแคนด้วย
อ๋อ
จี ที พี อาร์ นี่ยังรอออกให้ เจอได้นอร่าเข้ามา
รู้เรื่อง
เคลียร์วิวก็ได้นะ
เควิวดีกว่าเควิวจัดหนักดีกว่า
นอร่าแค่มาเดินเล่นเฉย
นลาดตัวน้อย เดินเล่นเดินเล่นเอามายิงเด็กๆครับ
ๆเด็ก ไก่ๆนะนอร่า ไม่กล้าเล่นเคลียร์วิว
แน่นอน จัดให้อะไรนะแคร์อะไรนะที่อยู่นอลาด ซี เอ็ม เหรอ
ดี เอ็ม ดีเอช
ซี เอ็ม ที เอช โอ้ยบอกน้องๆนะบอกฝากบอกน้องๆด้วยไป เคลียร์วิวเลย ใจถึงพอก็ไปเคลียร์วิวนะ
ก็โหดเลยพี่ สร้างศัตรูอย่างนั้นพี่เลือดลดดีอย่างนั้นทะลึ่ง
อ๋อ โอ้ยาเยอะคนรวย
เนี่ยมายิงดิมายิงเนี่ยเดินอยู่กลางเมืองเนี่ยคุ้มเนี่ยเขาเรียกว่าคุ้มของแท้ <laughs> คุณละล่ะนี่แหละ
โอ้ ก็เด็กๆไงชอบเล่นแต่ตอนเย็นเลิกเรียนทำกันบ้านเสร็จแล้วก็มาเล่นกันโอ้
อ่า อ่านะพี่ธรรมดา
ลูกปืนมันเหลือยิงซอมบี้ได้เหนือมั้ง
ไอ้พี่เรา เก็บตังค์กันเดี๋ยวเรา
เอาเอาค้าง
ไอ้
ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวนำให้ลูกเยอะ
ยิงซอมบี้เล่นกันดีกว่านะครับ เอ้ยบูเอ้ยโดตัง
เอามามาเอ้ยเยอะเว้ย
ไอ้เหี้ยปืนไม่มีลูกยิงให้หมดเลย เอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยพี่ เอ้ยอะไรอะไร
เออ
เอ้ยได้เดียว เอ้า
เยอะ จะไปแย่งรู้ตังค์
พอแล้วเดี๋ยว นอนละ
จะพาดพิงถึงใครดีวะเนี่ย
อะไรถึงใครดี
เอาตัวไปเก็บก่อนดีกว่า
เออตัวเก็บเดี๋ยว
เพื่อเอามายิงเด็กๆเล่นพรุ่งนี้
เอาเก็บในในเคลียร์เนี่ย
อ่ะ ดูดูชื่อ
นี่ดูชื่อไว้แฟบ
แล้วแบบเอ้ยโอ้แหมถ้ามีคลิปเอ้ยถ้าถ่ายคลิปได้นะถ่ายบ้างนะเนี่ย
แฟบสองที ไปละเจอกันตอนตอนเลิกเรียนก็ได้มาเจอกัน เย็นที่เย็น